เอาหมึกไข่หน่อยพันใส่กับเส้นข้าวปุ้น เอามา สวัสดีจ้าวันนี้พบกับตั้มมี่Channel ค่ะ มื้อนี้ค่ะตามมาผู้เดียวคือเก่าค่ะ มื้อนี้ตั้มจะพาสู่ผู้สู่คนมากินตำซั่วหมึกไข่ค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งได้หมึกไข่มากค่ะพี่น้องค่ะ เอาไว้ในตู้เย็นไว้แช่จนจ่อยเบิดแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเอามาอบว่าสิกินราดน้ำจิ้มซีฟู้ดประสานพี่น้อง หดไปหดมาจากกิโลนึงได้ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะตัวบักใหญ่เลยค่ะตัวน้อยๆหดแล้วหดอีกค่ะ มื้อนี้ก็เลยอ่ะจัดกินก็ตำซั่วดีกว่าเนาะเอากินตำซั่วนี่แหละมาค่ะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเลยจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งหมึกเห็นว่าตัวน้อยหนูก็แน่นอยู่นะ จัดไปค่ะพี่น้อง เอาหมึกไข่หน่อยพันใส่กับเส้นข้าวปุ้นขนมจีนตัวนี้เป็นเส้นกลางนะคะผู้ใดอยากจะกินเส้นกลางเข่าเราเด้อจ้า เส้นกลางโอ้เนี่ยโอ้ย พวกพี่น้องค่ะ เอามา พี่น้องค่ะปลาหมึก แน่นขนาด มีไข่ค่ะพี่น้องเอามาหมึกไข่ ปอผลขนมเส้นคือเก่ากินยังไงก็แซ่บคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ปลาหมึกตัวหนึ่ง กัดอยู่3คำกับบ่เบิด มันตัวใหญ่เลยพี่น้องก่อนเขาสิอบอ่ะ มันพออบแล้ว มันหดนะคะ เนี่ย แกงกับผัก บ้านเงียบแล้วพี่น้อง พี่เบียร์ กลับล่ะ เงียบเลย ปกติสิเป็นครอบครัวใหญ่ ตุ้มโฮม พี่เบียร์กลับกาฬสินธุ์แล้วก็เลยเงียบเลย ทำไง หมึกไข่ อยากกินหมึกไข่ตัวใหญ่ๆอยู่พี่น้อง ทางอุบลมันบ่ค่อยมีปานใดค่ะ มันมีแต่หมึกไข่แหละกับ ไข่มันปลอมนะไข่เหมือนไข่เอาเข้าไข่ปลาหมึกพวกอาเจนมายัดใส่นะ หมึกอีปู ปูนัวค่ะ <laughs> ดุดจวบเลย ปลาหมึก กินก็ตำบักหุ่ง คือมันจะแขวดำนะมัน ฉันใส่มันดำ <laughs> ฝนตกดีดีพี่น้องคะช่วงนี้ ฝนตกดีกะ ดูแลสุขภาพเจ้าของนำเด้อค่ะพี่น้องคะช่วงนี้มันก็สิมีพวกไข้เลือดออกนะแล้วก็ไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดใหญ่น่ะระวังมานำลูกหลานเฮานะคะ เวลาไปโรงเรียนน่ะ เด็กน้อยอะมักแบบ เป็นไข้เป็นหนาว ไปโรงเรียนกะ บางคนก็ว่า เอาลูกไปโรงเรียนเหมือนไปเสริมสร้างภูมิต้านทานว่าซั่นติ เป็นเสริมสร้าง ไปเสริมสร้างภูมิต้านทานแต่ว่าไปโรงเรียนปุ๊บได้มาสู่โลกแม่นบ่ <laughs> มีเบิดทุกโรคแม่นบ่ แบบว่าไปเสริมภูมิต้านทาน อยู่โรงเรียนแม่นบ่ กลับมากะ ได้มาสู่ไข้ ไข้เสร็จปุ๊บกะกลับไปใหม่กะบ่ได้เป็นเด้พี่น้องเพราะว่าลูกเราได้เป็นทุกโรคแล้ว แต่ว่า เด็กน้อยพี่น้องค่ะ บ่มีดอกว่ามันสิบ่ไข้บ่ป่วยเพราะว่าเด็กน้อยมันบ่มีค่อยมีภูมิต้านทานคือผู้ใหญ่เนาะค่ะ ดีที่สุดก็คือเรา ดูแลเขา เวลาถ้าเขาเป็นจั่งซี้ ก็ รักษาให้เขาเซาก่อนสิไปโรงเรียนพี่น้องจั่งบ่ได้ไปแปดลูกผู้อื่นนะ ลูกตามเพื่อน ถ้ารู้สึกว่าตัวร้อนอย่างเงี้ยไม่เอาไป ย้อนว่า ย้านเพิ่นเอาไป ถูกหมู่ที่โตนคนอื่นนำนะเพราะว่า เหมือนมันเสียเวลาถ้าเราแบบ ลูกเราเป็นเราแบบเราก็ต้องควบคุมลูกเรานำ บางทีถ้าเราไปมันก็สิแพร่ไปนะแม่นแท้เด็กน้อยมันเรียนห้องแอร์เนาะ ว่าอยู่ลืมหยัง ลืมกระเทียมโทน ตั้งเขาหล่ออยู่ข้างๆอยู่ลืม ข้าจะปล่อย อ่ะให้กินนะ สนใจกะ สั่งไหนคือเก่าได้จ้ะพี่น้องบู๊ยพี่น้อง กินข้าวกินนั่นกินนี่พี่น้องเฮ็ด บ่มีว่าสิบ่เหี่ยจ้ะเจ้าของ ไม่เหี่ยคักดีแท้ กินไปนำคุยไปนำจ้ะพี่น้องค่ะ เพราะว่า เขาเฮ็ดคลิปผู้เดียวเนาะเฮ็ดผู้เดียวก็เหงาแม่นบ่ล่ะ จะได้เป็นหมู่กับคนที่เพิ่นมาเบิ่งเฮานำเวลา เป็นหมู่ในการกินข้าว เหลือแต่หนวด ปูฟง ปูดองแบบแซ่บพี่น้อง เนี่ยดี กระเทียมโทนกรอบขนาด หนุ่มอย่าง สุดยอด หมดพอดี หมูพี่น้องค่ะ ปลาหมึกนี่ ตั้มบ่ได้กินโดนแล้ว ถามว่าตั้มมักกินปลาหมึกบ่ ถ้านานๆทีเรากินเนี่ยเรากินได้อยู่ ถ้าว่าปลาหมึกสดน่ะ ปลาหมึกแบบสดๆนะคะพี่น้อง ที่เขาแบบยังไม่ได้ทำสุกนะตั้มกินอยู่ มักกินแบบเป็นซาซิมินะคะ เพราะว่ามันจะกรอบมันจะหวาน แต่ว่าถ้าเฮ็ดแบบสุกแบบนี้นะคะพี่น้องคะ กะโดนๆเทื่อกินแบบ ถ้าไปกินอยู่ชายทะเลมันสิกรอบหวานมากค่ะพี่น้องคะ ถ้าแบบสดก็ได้ แบบย่างก็ได้เนาะ แบบสุกจั่งซี้ก็ได้เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบเอามาตำมาหยังโดนๆเทื่อตั้มก็กินเนาะค่ะพี่น้อง ถามว่าเป็นเมนูที่แบบว่ากะโดนๆเทื่อกินได้ แต่ว่าบ่ได้มักกินเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้นะคะพี่น้องคะ แต่ก็กินได้เนาะค่ะ เพื่อเอามาแบบให้พี่น้องเห็นแบบว่า อันอื่นก็กินได้อยู่เด้อ บ่แม่นว่ากินได้แต่ตำอันซั่วแซลมอนจั่งซี้นะคะพี่น้อง กินได้แต่กุ้งซี้บ่ ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะ ก็เอาพยายามสิหาเมนูหลากหลายมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ตั้มกะเฮ็ดให้ถืกใจสู่ผู้สู่คน พยายามเฮ็ดให้ถืกใจที่สุดนะคะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้เนาะจ้าพี่น้องจ้า ถ้าผู้ใดสนใจน้ำปลาร้าแคบหมูกระเทียมโทน ขนมจีน เส้นกลางเส้นใหญ่กะทักสั่งซื้อได้ที่เพจหรือว่าไลน์แอดได้เด้อจ้าพี่น้องจ้า สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ค่ะ ตั้มกะขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า